สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะขอต้อนรับเข้าสู่รายการถอดสลักข่าวพบกับดิฉันจิรภา สีตาบุตรเป็นประจำในเวลาเดียวกันนี้นะคะ ประเด็นถอดสลักข่าวของเราในคืนนี้ค่ะ เป็นประเด็นที่น่าสนใจแล้วก็น่าติดตามเป็นเรื่องเบาๆนะคะ เพราะว่าดิฉันจะถือโอกาสดีอันนี้นำคุณผู้ชมนะคะ ไปท่องเที่ยวที่จังหวัดนครศรีธรรมราชกันค่ะ ซึ่งกำลังจะมีการจัดงานอย่างยิ่งใหญ่นั่นก็คืองานนครหัตถศิลป์นั่นเองนะคะ ความน่าสนใจของการจัดงานในครั้งนี้จะเป็นการมอบความสุขให้สำหรับพี่น้องประชาชนในพื้นที่รวมไปถึงคนไทยทั้งประเทศได้อย่างไร เดี๋ยวช่วงหน้าเราจะกลับมาพูดคุยกับท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดนครศรีธรรมราชกันนะคะ ส่วนช่วงนี้พักชมสิ่งที่น่าสนใจกันก่อนสักครู่หนึ่งค่ะ ต้อนรับกลับเข้าสู่รายการถอดสลักข่าวกันต่อนะคะ ร่วมพูดคุยกับท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดนครศรีธรรมราชถึงการเตรียมงานที่ยิ่งใหญ่นะคะ ซึ่งถือว่าเป็นงานที่สร้างความภาคภูมิใจให้สำหรับชาวนครศรีธรรมราชเป็นอย่างมากนั่นก็คืองานนครหัตถศิลป์ค่ะ ขอต้อนรับนะคะ ท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดนครศรีธรรมราชนะคะ คุณสิริพัฒน์พัฒกุลค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
นะคะ วันนี้เนี่ยเป็นเรื่องที่น่าสนใจนะคะท่านเพราะว่าก็จะเป็นอีกหนึ่งกิจกรรมที่จะสร้างความสุขนะคะ
ครับ
แล้วก็สร้างรอยยิ้มให้กับพี่น้องประชาชนด้วยนะคะ
ครับใช่ครับ
ถ้าพูดถึงจังหวัดนครศรีธรรมราชเนี่ยถือว่าเป็นจังหวัดที่มีพื้นที่ที่มีขนาดใหญ่มาก แล้วก็มีจำนวนประชากรก็เยอะมากๆ
ครับ
เป็นอันดับต้นๆเลย
ที่สุด ที่สุดในภาคใต้
ของภาคใต้เลยนะคะ
ครับอันดับหนึ่งครับ
เพราะฉะนั้นสถานที่ท่องเที่ยวก็ต้องมีมากตามไปด้วย
ใช่ครับ
นะคะ แต่ว่าก่อนที่จะไปเจาะลึกถึงสถานที่ท่องเที่ยวต่างๆ
ครับ
มาพูดคุยกันถึงงานใหญ่ที่กำลังจะเกิดขึ้น ในส่วนของงานหัตถศิลป์กันก่อนค่ะ งานนครหัตถศิลป์ที่กำลังจะเกิดขึ้นเร็วๆนี้นะคะ มีที่มาที่ไปแล้วก็วัตถุประสงค์ของการจัดงานเริ่มต้นยังไงคะท่าน
ครับก็ผมว่าทราบกันดีนะครับว่านครศรีธรรมราชนั้นเป็นเมืองเก่าแก่นะครับ เราเป็นพันปีนะครับ เราเป็นอาณาจักรเก่าเรียกว่าอาณาจักรศรีวิชัย
ค่ะ ค่ะ
นะครับ เรามีเมืองขึ้น นะครับมากมาย เพราะฉะนั้นการที่เราเป็นเมืองโบราณเมืองเก่าแก่นั้นย่อมมีประเพณีวัฒนธรรมนะครับ มีศิลปะต่างๆนะครับ
ค่ะ
มีคนเขาเอาเครื่องบรรณาการมาเครื่องเงินเครื่องทองอะไรมานะครับ
ค่ะ
เราเป็นเมืองเจ้า นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยก็จะมีการประดิษฐ์ประดอย ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของเงินทองนะครับ เครื่องประดับเป็นเรื่องของเสื้อผ้าอาภรณ์
ค่ะ
นะครับ เป็นเรื่องของเครื่องใช้ต่างๆ จานจักสานต่างๆเนี่ยนะครับ จากการที่เรา สืบทอดกันมาจนถึงปัจจุบันก็ยังมีอยู่ทุกอย่างเหล่านั้นยังมีอยู่นะครับ
ค่ะ
นั้นเนี่ย ทางจังหวัดนะครับ เมื่อ 2-3 ปีที่แล้วเนี่ยก็เลยคิดกันขึ้นมาทั้งภาคประชาชนด้วยอะไรด้วยนะครับ ชาวบ้านเนี่ยนะครับ ก็คิดกันว่าเราน่าที่จะรวบรวมความภาคภูมิใจของเราในแต่โบราณเนี่ยนะครับ มารวมกันแล้วก็จัดงานขึ้นมาเพื่อเชิดชู
ค่ะ
นะครับวัฒนธรรมประเพณีและก็ศิลปหัตถกรรมของเราที่สืบเนื่องกันมานานนะครับคือเกิดงานนครหัตถศิลป์ขึ้นปีนี้เป็นปีที่2ครับ
โอ้โห ก็ถือว่าเกิดจากความร่วมมือของคนในท้องถิ่น
ครับ
แล้วก็รวมไปถึงในหน่วยงานท้องถิ่นด้วยที่เล็งเห็นถึงความสำคัญนะคะของงานฝีมือ
ครับ ครับ
ซึ่งถือว่าเป็นงานฝีมือที่สร้างความภาคภูมิใจมาตั้งแต่ในสมัยบรรพบุรุษละนะคะ
ครับ ครับผม
งานหัตถศิลป์ที่ขึ้นชื่อค่ะของชาวนครอย่างเช่นอะไรบ้างคะท่านรอง
เอาง่ายๆนะครับตั้งแต่เสื้อผ้าที่ผมใส่นะครับคือผ้าทอ
นี่นะคะ ค่ะ
ครับสิ่งทอนะครับมีเครื่องถม
ค่ะ
ดังมากนะครับถมเงินถมทองนะครับมีจักสาน
อืมค่ะ
ย่านลิเภานี่นะครับชัดเจนว่าต้องภาคใต้และต้องนครศรีธรรมราชนะครับ จักสานกระจูดนะครับแล้วก็ยังมีแกะหนังเครื่องแกะเครื่องหนัง
ค่ะ อืมค่ะ
นะครับแล้วนอกจากนั้นเนี่ยมันก็ยังมีเนื่องจากที่เราเป็นเมืองโบราณที่ว่านะครับ ช่างสลักไม้ก็มีนะครับปูนปั้นอะไรก็มีเช่นเดียวกันนะครับคืออะไรก็ตามที่เป็นศิลปกรรมที่ทำจากมือ
ค่ะ ค่ะ
เรามีครบที่นครศรีธรรมราชครับ
ค่ะ อย่างวันนี้ที่ท่านรองผู้ว่าได้สวมใส่นะคะก็จะเป็นผ้าไหม
ครับครับ
ถูกไหมคะเขาเรียกว่าเป็นผ้า
อันนี้เป็นผ้าฝ้าย
อ๋อเรียกว่าผ้าฝ้ายนะคะขออภัยผ้าฝ้าย
ผ้าฝ้ายครับผ้าฝ้าย
แต่ว่าความแตกต่างของลายผ้าฝ้ายถ้าเกิดว่าจะมาเปรียบเทียบกับทางเหนือหรือว่าทาง
ครับ ครับ ครับ
ภาคตะวันออกเฉียงเหนือนะคะความแตกต่างของการทอที่นครศรีธรรมราชจะแตกต่างกันยังไงคะ
ครับครับครับ ครับ คืออย่างนี้นะครับด้วยที่ภาคใต้ไม่มีไหมนะครับเราก็จะเป็นผ้าฝ้ายเป็นหลักนะครับไหมอาจจะนำเข้าที่อื่นมาไม่เหมือนทางเมืองเหนือที่เขาทำได้เองนะครับ
ค่ะ อืมค่ะ ค่ะ
ลายของเราเนี่ยนะครับที่เด่นเด่นดังๆเนี่ยนะครับ มันก็เป็นลายดอกพิกุลเนี่ยแหละนะแต่ว่า
อ๋อดอกพิกุล
ก็ยกดอกก็มียกดอกลายกี่โบราณนี่อย่างผมใส่นี่กี่โบราณอย่างเนี้ยแพงหน่อย
ค่ะ อ๋อ ค่ะ ค่ะ
นะครับมีเชิงชายว่างั้นเถอะนะครับ
ค่ะ
แล้วก็มีหน้านางอะไรเงี้ยนะครับ
อืม
ซึ่งอันเนี้ย ปรากฏว่า ช่างของนครศรีธรรมราชเราเนี่ยนะครับ ได้ไปสอนภาคอื่นไม่อยากจะบอกที่ไหนจังหวัดอื่น
ค่ะ
แต่ด้วยความที่เขาใช้วัตถุดิบต่างจากเราใช้เป็นไหม
อืม
นะครับนั้นตอนนี้เนี่ยจังหวัดนั้นเนี่ยดังมาก
อืมค่ะ
แต่ว่าลายเนี่ยเอาจากนครศรีธรรมราช
อ๋อ
นะครับเขาก็ยอมรับนะครับเขายอมแต่มีการพัฒนาไปเรื่อยๆนะเพราะฉะนั้นเนี่ยมันพัวพันกันไปหมดนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ระหว่างภาคเหนือภาคกลางภาคอีสานเนี่ยแต่ว่าอาจจะมีลักษณะของลาย ที่ต่างกันไปบ้างนะครับอาจบางภาคเนี่ยชัดเจนที่ทางภาคอีสานเนี่ยอาจจะชัดเจนออกไปที่แตกต่างออกไปแต่ภาคเหนือบางจังหวัดไม่อยากจะบอกจังหวัดไหนนะครับ
ค่ะ <laughs> ค่ะ
เป็นเรียกว่าเป็นศิษย์เก่าของเรา
อ๋อ
นะครับแต่ว่าได้ไปทำเราก็พลอยยินดีด้วยนะครับที่ไปแล้วประสบความสำเร็จนะครับแต่ว่าของนครศรีธรรมราชเราเนี่ยมีจุดเด่นก็คือว่าลายของเราละเอียด
ค่ะ ค่ะ
นะครับและแน่น
อืม
นะครับคนใต้นะครับหนักแน่น
ค่ะ
นะฮะเวลาทอปุ๊บปุ๊บนะฮะแรงดี
ค่ะ
นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเนื้อจะไม่เหลว นะครับ
อันนี้ก็เป็นตัวอย่างที่ท่านรองก็ได้สวมใส่มานะคะอันนี้ก็เป็นผลงานที่เกิดจากฝีมือของชาวนครโดยตรงเลยนะคะ
ครับ ครับครับครับ หัตถศิลป์ ครับ ชิ้นหนึ่งถ้าตัดเสื้อตัวนี้ได้นะครับใช้เวลาเป็นเดือนนะครับ
อ๋อค่ะ
เป็นเดือนเลย
นะคะแต่ถ้าเกิดว่าไปงานนี้เราเองก็จะได้สัมผัสเหมือนกัน
ครับครับ มีครับ
ถึงลายผ้าต่างๆด้วยนะคะ
มีหลายลายครับเดี๋ยวนี้ครับ
ในส่วนของงาน หัตถศิลป์แบบทุกประเภทนะคะแล้วก็ทุกชนิดกันเลย
ครับ ครับ
นะคะทีนี้ค่ะนอกเหนือจากเราจะได้ชมในส่วนของงานหัตถศิลป์ครอบคลุมแล้วเนี่ยนะคะทุกประเภทแล้ว
ครับ ครับ ครับ
ยังมีความน่าสนใจอื่นๆในการจัดงานอีกไหมคะ
ครับ ก็อย่างที่เรียนนะครับเมื่อกี้ทางรายการตอนต้นก็คือว่าเราก็มีความบันเทิงด้วย
ค่ะ
มีอาหารรับประทานด้วย
ค่ะอาหารเป็น
อันนี้หลักเลยนะครับก็อาหารก็เป็นถ้าพูดถึงนะฮะ
ค่ะ ค่ะ
จะว่าเป็นหัตถศิลป์หนึ่งก็ได้นะครับก็ว่าเป็นศิลปะการทำอาหารนะครับทำจากมือนะครับ
อ่า ค่ะ
ก็อาหารใต้ที่ขึ้นชื่อก็พวกเผ็ดๆทั้งหลาย
อืม
ขนมจีนอย่างเงี้ยนะครับในสมมุตินะฮะเอาแบบชาวบ้านรู้จักกันนะฮะคนไทยรู้จักกับขนมจีนปักใต้เนี่ยชัดเจนว่ารสจัด
รสจัดหน่อยนะ ค่ะ ค่ะ
คั่วกลิ้ง
อ๋อ
นะครับคั่วจนกลิ้งนะฮะเนื้อกลิ้งแห้งอะไรอย่างเงี้ยนะครับแล้วเผ็ดอย่างเงี้ยนะครับ
<laughs> ค่ะ
มีน้ำพริกอะไรต่างๆนะครับมี ใบเหลียงมีคือทุกอย่างที่เป็นอาหารไม่ว่าจะเผ็ดหรือไม่เผ็ดคาวหวาน มีให้ครบในงานนี้
อืมค่ะนะคะ
นะครับนั่นคืออาหารในการรับประทานนะครับส่วนความบันเทิงเนี่ยนะครับเราก็จะเน้นถึงความเป็นไทยให้มาก
ค่ะ
เราคงไม่มีพวกโคโยตี้เต้นหรือว่าจะเป็น dancing อะไรเราไม่มีนะครับเราจะเป็นลักษณะว่าเรารักวัฒนธรรมประเพณีไปด้วย
<laughs> ค่ะ
นะครับให้เข้ากับธีมของงานนะครับให้เข้ากับลักษณะงานนะครับก็จะเป็นการแสดง
ค่ะ
มโนราหนังตะลุงเพลงบอก
อืม ค่ะ ค่ะ
แล้วก็มาให้ใกล้ๆนิดนึงก็มีลูกทุ่ง
อ๋อค่ะ
ของนักเรียน นะครับของนักเรียนของวิทยาลัยนาฏศิลป์
ค่ะ
ของโรงเรียนโยธินอะไรเงี้ยนะครับแล้วก็
ค่ะ
ยังมีการแสดงแฟชั่นโชว์
ค่ะ
นะครับโดยใส่ผ้าทอหรือผ้ามัดย้อมเนี่ยนะครับ
อ๋อ
ซึ่งเป็นหัตถศิลป์คนนครแสดงโดยนักเรียนอาชีวะของนครคือมากันหมดนะครับนครนี้เป็นตักกศิลานะครับคือมีวิทยาลัยมากมาย
ค่ะ
นะครับมีทั้ง วาดภาพจิตรกรรมก็มี
ค่ะ
แกะสลักก็มีนะครับเครื่องถมก็มีอาชีวะก็มีการอาชีพคือที่ไหนมีวิทยาลัยอะไรที่นครมีหมด
ค่ะนะคะ
นะครับเพราะเนี่ยจะระดม นะครับเด็กๆแล้วก็ครูบาอาจารย์จะมาช่วยกันแสดงฝีมือทั้งหมดเลยไม่ว่าจะเป็นการไร่รำนะครับการแสดงดนตรี
อืม ค่ะ
การทอผ้าการทำจิตรกรรมภาพเขียนเรื่องต่างๆจะมีครบหมดทุกอย่าง
หลากหลายมากๆ
มาก
ทุกกิจกรรมนี่เป็นกิจกรรมที่สร้างความสุขให้กับพี่น้องประชาชน
ครับ โอ้แน่นอน
ในท้องถิ่นจริงๆนะคะ
ความสวยงามนะครับความไพเราะ
ค่ะ
นะครับนั่นคืออะไรที่มันบันเทิง
ค่ะ
สบายใจดูแลสบายใจ
ค่ะ
คืนความสุขแน่นอน
ค่ะนะคะทีนี้ค่ะระยะเวลาของการจัดงานวันที่เท่าไหร่ถึงวันที่เท่าไหร่คะท่านรอง
<laughs> ครับ 15 กรกฎาคมนะฮะ15 16 17 18 4 วันเลย
ค่ะนะ
นะครับ 15ที่วันอังคารนี้แล้วนะครับ
อืมค่ะ
แล้วก็สำคัญคือว่าเราจะจัดร่วมกับงานคืนความสุขกับพี่น้องประชาชนภาคใต้
อ๋อ
ภาคใต้นะครับทางกรมน.ภาค 4นะครับทัพภาคที่4เนี่ย ทั้งภาคใต้จัดที่เดียวคือที่จังหวัดนครศรีธรรมราช
ค่ะ
และจะจัดวันเดียวกับนครหัตถศิลป์
อ๋อ
สถานที่ เดินเชื่อมถึงกันเลย
ใกล้ๆกันเลยนะคะ
นะครับมีทั้ง ยุคนครหัตถศิลป์นะครับย้อนยุคแล้วก็ยุคปัจจุบัน
ค่ะ อืม
มีหมดนะครับมีการฉายภาพยนตร์สมเด็จพระนเรศวรมหาราช
ค่ะ
สายสไลด์มีอะไรเทศกาลออกบูธกันโอ้เป็นร้อยร้อยบูธ คือมาทั้งภาคใต้มาที่นครที่เดียว
โอ้โหนะคะ
คือจอยกันเลยสองงานนี้ร่วมกันครับครับ
ค่ะนะคะกิจกรรมหลากหลายแล้วก็อัดแน่นแบบนี้ในระยะเวลาถึง4วันด้วยกันนะคะการเตรียมความพร้อมโดยเฉพาะอย่างยิ่งเรื่องของความปลอดภัยล่ะคะ
ครับ ครับครับครับ ครับ โอ้มีคำสั่งแต่งตั้งเรียบร้อยครับทั้งทหารตำรวจมาหมดนะครับทหารนี่ก็มณฑลทหารบกนะครับมทบ
ค่ะ ค่ะ
41นี่ก็จะจัดสหอะไรมาดูแลนะครับคนคงหลายหมื่นนะแต่ละวันนะครับ
อืมค่ะ
แล้วก็ตำรวจภูธรเนี่ยชัดเจน แล้วก็ยังมีอสสำรองอะไรอสตำรวจอะไรเนี่ยจะช่วยกันหมด นะครับแล้วก็ดูเรื่องความปลอดภัยทางด้านการจราจรด้วยคือมันไม่ใช่เฉพาะเรื่องของชีวิตและทรัพย์สิน
ค่ะ
ลักวิ่งชิงปล้นนครไม่ค่อยมีนะครับ
อืมค่ะ
คือผมอยู่นครมานานนะครับอยู่ตั้งแต่เป็นปลัดอำเภอจนเป็นรองผู้ว่าแล้วเนี่ยนะครับก็เมื่อก่อนเยอะถ้าเป็นนครทุกคนจะกลัว
ค่ะ ค่ะ
เดี๋ยวนี้นครตำรวจนี่ถ้าจะทำงานก็มีแค่เขียนใบสั่งจราจร ไอ้ฆ่ากันยิงกันไม่ค่อยมีแล้วไอ้เรื่องปล้นกัน
อ๋อ
ไอ้ ลักวิ่งชิงปล้นตามถนนนี้ไม่มี
นักท่องเที่ยวก็สบายใจได
สบายใจ้ได้นะครับเรื่องนี้เรียกว่าแต่ไม่ใช่ว่าเราเต็มไปด้วยผู้คนในเครื่องแบบจนตกใจนะครับไม่ถึงขนาดนั้น
ค่ะ ค่ะ เออ
นะครับเพราะสถานที่เราจัดงานนี้เราปิดถนนยาวเป็นยาวนะฮะปิดถนน
ค่ะเราจัดที่ไหนนะคะสถานที่ที่เราต้องใช้พื้นที่
อย่างของนครศรีเนี่ยครับงานเอกของเราเนี่ยงานแรกดั้งเดิมนะครับก็คือจัดที่สวนสาธารณะศรีธรรมโศก
ค่ะ อืมค่ะ
นะครับอยู่ใกล้ๆบ้านท่านผู้ว่า
อ๋อ
นะครับจวนผู้ว่ากลางเมืองเลยว่าได้นะครับส่วนงานคืนความสุขให้ประชาชนเนี่ยนะครับของคนในชาติภาคใต้เนี่ยนะครับเราก็จะใกล้ๆกันเดินถึงกันเนี่ยนะครับเขาเรียกว่าสนามหน้าเมือง
ค่ะ ค่ะ
ไปถึงนครแล้วไปถามใครก็รู้
ค่ะ
นะครับรับรองไปถึงเจอเลยอยู่กลางเมืองนะครับก็มีทั้งที่โรงละครด้วยก็อยู่ตรงนั้นเหมือนกันโรงละครขององค์การบริหารจังหวัด
อืม ค่ะ
อันนั้นเราก็จะฉายภาพยนตร์
อืม
นะครับการแสดงบนเวที ของปรองดองเนี่ยนะครับก็จะเวทีใหญ่มาก
ค่ะ
ประเภท 40-50 เมตรคูณกันนะฮะใหญ่โตอลังการนะครับมีดนตรีมีอะไรบันเทิงให้เรียบร้อยสาระก็ มีขนาดนิมนต์พระมาพันรูป
ค่ะ
มาสวดด้วยสวดมนต์ให้ประเทศชาติด้วยก็มี
อ๋อ ให้เกิดความเป็นสิริมงคลนะคะเออค่ะ
นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยงานเนี่ยจะผสมผสานกันพร้อมทั้ง ขายของราคาถูก
ค่ะ
ให้กับพี่น้องประชาชน
อันนี้แหละน่าสนใจเพราะฉะนั้นเดี๋ยวช่วงหน้าเรากลับมาคุยกันต่อนะคะ
ครับ เยอะครับ ยินดีครับครับผมครับ
เดี๋ยวช่วงนี้นะคะพักชมสิ่งที่น่าสนใจกันก่อนสักครู่หนึ่งค่ะ
สนับสนุนรายการโดย ปตท.พลังที่ยั่งยืน และ www.bangkokvoice.com